ไม่ใช่ว่าผมไปกลั่นแกล้งแซนนะ
อันเนี้ย อ่า
แต่ผมอยากให้มีการพิสูจน์ความจริงในศาลนะครับว่าสิ่งที่แซนพูดกับที่ตำรวจทำสำนวนนะครับกับที่อัยการฟ้องเนี่ยเราอยากท้าทั่วไทยเลยว่าถ้าได้มีการเอาชุดของเราเนี่ยที่เป็นพยานใหม่ที่มีหลักฐานใหม่ที่ในศาลอาญาเนี่ย
อืม
ไปเข้าสู่สำนวนที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยผมอยากจะดูว่าศาลจะยกฟ้องคุณแซนไหม
คุณอัจฉริยะฟังแซนชัดๆอีกรอบนึงนะคะแซนบอกว่าโมมาปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกลงไปเนี่ยแต่ครั้งไหนที่แซนพูดว่าโมโดนใบพัดเรือคะแซนเคยพูดไหมคะความจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยแซนไม่เคยเห็นว่าโมโดนใบพัดเรือค่ะ
อ่าคุณแซน อืม
อ่าโอเคผมอยากได้คำตอบนี่แหละโอเค แม้กระทั่งแซนก็ยังเชื่อว่าไม่ได้โดนใบพัดเรือ
บริเวณหน้าขาขวาเนี่ยเป็นรอยกรีดยาวลงมาลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าเป็นของมีคม เรียบและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเป็นใบพัดจริงขาซ้ายจะต้องมีรอยบาดแผลด้วย และที่สำคัญก็คือ มันจะเข้าได้อย่างไรในเมื่อมันติดรูปร่าง ที่เป็นลักษณะของเครื่องยนต์ ที่ไม่สามารถจะเอาขาข้างหนึ่งแล้วไปคร่อมกับข้างบนอีกด้านหนึ่งข้างซ้ายได้และมีบาดแผลที่ย้อนแย้งกับบาดแผลด้านข้างตรงขาด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะฮะวันนี้คุยเรื่องคดีของคุณแตงโมนิดากันต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับแหมความจริงผมก็ ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าเวลาผ่านมาเกือบสามปีจะได้กลับมาคุยเรื่องนี้กันแบบโอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อย่างที่ทราบนะครับเมื่อวานนี้ท่านที่ติดตามรายการนะครับผมได้คุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่วันนี้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องคดีของคุณแตงโมอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มีอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ด้วยนะครับจากทางบ้านพระอาทิตย์นะครับของคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับความจริงมีคุณหมอธวัชชัยคนหนึ่งที่ออกมาให้ข้อมูลเรื่องของบาดแผลของคุณแตงโม สรุปก็คือฝั่งของอาจารย์ปานเทพนะหรือว่าคุณอัจฉริยะเนี่ย ได้ไปยื่นนะฮะเรื่องกับทางอัยการสูงสุดเพื่อขอให้มีการรื้อสำนวนคดีของคุณแตงโมใหม่ นะเพราะว่าตอนนี้คดีอยู่ในชั้นของศาลชั้นต้นศาลจังหวัดนนทบุรี โดยมองว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ใช่เรื่องของประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่เป็นคดีฆาตกรรม มีคนทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตบาดแผลที่ต้นขาขวาไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยมันมีคำถามตามมาแล้วครับว่าถ้าเป็นคดีฆาตกรรมจริง ใคร ฆาตกรรมคุณแตงโมทำให้คุณแตงโมเสียชีวิตไม่ได้ตกเรือเสียชีวิตใช่ไหม หรือตกเรือยังไงนะโดนใบพัดหรือไม่โดนใบพัดบาดแผลเนี่ยนะฮะ เรื่องของหลักฐานใหม่ถ้าจะรื้อสำนวนคดี หลักฐานใหม่คืออะไร ที่คุณอัจฉริยะบอกตอนออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ตำรวจยี่สิบเอ็ดนายฟ้องหมิ่นประมาทสุดท้ายผมชนะคดีหมิ่นประมาทในศาลอาญารัชดา แต่ตำรวจไม่รู้เขาอุทธรณ์หรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นบทบรรยายของศาลที่บอกว่าผมไม่ได้หมิ่นประมาทที่ผมออกมาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้หลักฐานแบบนั้นนี้นั่นนั่นคือหลักฐานใหม่หรือเปล่า แล้วต้องเป็นผู้เสียหายโดยตรงไหมถ้าเกิด เขาจะยื่นขอรื้อสำนวนคดีใหม่เอาเรื่องเหล่านี้ฮะท่านผู้ชมครับต้องคุยกันหน่อยนะฮะต้องคุยกันหน่อยคุยกันต่อกันแล้วกันนะผมเชื่อว่าท่านตามเรื่องนี้กันอยู่แล้ววันนี้ผมเรียนเชิญมาแขกรับเชิญในรายการนะฮะ ทั้งในแง่ของข้อกฎหมายแล้วก็ในแง่ของหลักของนิติวิทยาศาสตร์เรื่องของบาดแผลเลยนะครับ แขกรับเชิญในรายการฮะสองท่านครับแหมเป็นใครไปไม่ได้จริงๆฮะท่านแรกครับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับท่านอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดและอีกท่านครับหมอหมูครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิตินิติเวชศาสตร์จากมสวครับสวัสดีอาจารย์ปรเมศวร์สวัสดีคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีหมอ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
หมูฮะ แม่เจอกันส่งท้ายปี
<laughs>
<laughs> อาจารย์หัวเราะทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ผมไม่ค่อยว่าง
โอ้แม่ไม่เคยว่าง
<laughs> คดีมันเยอะมั้งผมเลยไม่ค่อยว่าง
เหรอ
อืม
อาจารย์เอางี้ก่อนเลยพอได้ยินข่าวเรื่องคดีคุณแตงโมที่ว่าอ่ะมีคนเขามองว่าอยากจะขอรื้อคดีอาจารย์มองไง
เดี๋ยวต้องแยกก่อนนะไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่การรื้อฟื้น
อ่า
ถ้ารื้อฟื้น
เออเออมันเรียกว่าอะไรมันจะเรียกว่าอะไรอาจารย์มันคือยังไง
ไม่มีไม่มีคำเรียก
อืมไม่มีคำเรียก
จะรื้อคดีก็ไม่ใช่รื้อฟื้นรื้อฟื้นต้องคดีตัดสินแล้วจะตัดสินไปสองคนแล้วใช่ไหมเรื่องนี้คดีอยู่ระหว่างสองคนแรกตัดสินแล้ว
อืม อ่าใช่ฮะ
และอีกสองคนอยู่ระหว่างการสืบพยานในชั้นพิจารณาคดี
เอ่ออีกสี่คนเนี่ย
อีกสี่คนชั้นอะไรชั้นสืบโจทก์หรือสืบจำเลย
สี่คน พรุ่งนี้เนี่ย
สืบจำเลยสืบจำเลย
พรุ่งนี้ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยศาลศาลชั้นต้นนะอยู่ในช่วงศาลชั้นต้น
ครับ
นัดสืบพยานในส่วนของคุณกติก
จำเลย
คุณกติกเป็นจำเลย
เออ
อ่า
แสดงว่าสืบพยานโจทก์หมดแล้วถูกไหม
ครับ อืม
อ้าวทีนี้ไอ้คำว่ารื้อฟื้นเนี่ยถ้าใช้คำนั้นนะเป็นพระราชบัญญัติการรื้อฟื้นคดี สองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับการรื้อฟื้นต้องหมายความว่าคดีนั้นถึงที่สุดแล้ว
ครับ อืม
นะครับผมฟังแล้วผมสับสนเนี่ยผมบอกไม่อยากให้ใช้คำว่ารื้อฟื้น
ครับ
ถึงที่สุดแล้วและตัวจำเลยที่เขาต้องโทษเนี่ยเขาถือว่าเขาไม่รับความเป็นธรรม
อืม
และมีพยานหลักฐานใหม่เขาก็ยื่นคำร้องขอรื้อฟื้นได้
ครับ
ภายในสิบปี
สิบปี
รื้อฟื้นนะหลังจากคดีถึงที่สุดนะ
อันนี้ฝั่งจำเลยใช่ไหม
ฝั่งฝั่งจำเลยที่ถูกติดคุกนี่แหละเขาบอกเขาไม่ได้เป็นธรรมเขารื้อได้ซึ่งเรามีคดีตัวอย่างที่สองดาบตำรวจถูกกล่าวหาว่าข่มขืนเด็กที่ภาษีเจริญเมื่อปีห้าแปด
อืม ครับ อืม
ไปดูเรื่องนั้นก็ได้หรือคดีที่เคยออกไทยรัฐบ่อยๆนะคุณอะไร เอ่อที่ขับรถชนอะ
ครูจอมทรัพย์เหรอ
จอมทรัพย์นั่นแหละนั่นก็เป็นการรื้อฟื้นแต่ก็ไม่สำเร็จนะ
ครับ แต่นั่นคือฝั่งของจำเลย
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่
อ่าเขาถูกพิพากษาคำตัดสิน
จำเลยเขาเขารื้อฟื้นเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด
เขาถูกตัดสินไปแล้วแต่เขามีหลักฐานใหม่เขาขอสามารถรื้อได้
อ่าแล้วก็ มีหลักฐานใหม่เช่นกันเอาเอนะครับแต่ทีนี้เรื่องนี้ไม่ใช่การรื้อฟื้นเพราะคดี อย่ายังไม่ตัดสินระดับสี่คน
อืม
สองคนนั้นเขาจะรื้อฟื้นคดีไหมเขาคงไม่รื้อแล้วเพราะเขาถูกพิพากษาแล้วเขาบอกเขารับสารภาพ
อืม
ถ้ารับสารภาพนี่ไม่ต้องรื้อฟื้น
คุณปอคุณโรเบิร์ต
อ่า
อ่าก็
ทีนี้มาดูคดีนี้
อ่า
ที่บอกว่ามีพยานหลักฐานพยานหลักฐานทั้งหมดนั้นมันคงผมก็คิดว่าไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่
ไม่อาจารย์เดี๋ยว
เป็นพยานหลักฐานที่มีอยู่แต่เดิม
อาจารย์เดี๋ยวก่อนผมผมขอนิดเดียวอ่าอย่างเมื่อกี้คือฝั่งจำเลยใช่ไหม
ครับ
แต่แต่สิ่งที่คุณอัจฉริยะหรือว่าคุณปานเทพออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยอันนี้คือฝั่งโจทก์ แต่เขาไม่ได้เป็นโจทก์
อืม เขาไม่ได้เป็นโจทก์
แต่เขาเขาไม่ได้เป็นโจทก์เพราะว่าโจทก์คือคุณแม่
ไม่ได้เป็นอะไรเลยในคดี
กับ
เขาเคยขอเป็นโจทก์ร่วมไหมคุณแม่โจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการไหม
อืม
ถ้าเขาเคยเป็นโจทก์ร่วมเขาก็เป็นคนที่ เป็นโจทก์ร่วมแต่การรื้อฟื้นเนี่ย เฉพาะลงโทษว่ากระทำความผิดนะครับโทษขอโทษลงโทษว่ากระทำความผิด
คือ อ่าได้ครับ อ่า
ต้องลงโทษนะไม่ใช่ผู้ฝ่ายผู้เสียหายขอรื้อฟื้น
เพราะเพราะว่าที่คุณอัจฉริยะไปยื่นเรื่องกับอัยการสูงสุดเนี่ยที่ว่าจะขอรื้อสำนวนใหม่เอาหลักฐานอะไรมาพิจารณากันใหม่เนี่ย
เออ ครับ
เขาจะขอเอาผิดกับทางฝั่งผู้ที่เป็นจำเลยในคดีในขณะนี้ที่ตอนนี้โดนแค่ประมาทเขาอยากจะให้เป็นคดีลักษณะฆาตกรรมฆ่าคนตาย
อ่า อ่า
มันมันเขาเขา เขาบอกว่าเป็นคดีอาญาแผ่นดินเขา
ถ้าโดย เดี๋ยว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 นี่เนี่ย
คนนอกก็สามารถขอยื่นได้
นี่แหละคนที่เรียนกฎหมายก็ดีไม่เรียนกฎหมายก็ดีก็สับสนคำว่าอาญาแผ่นดินไม่มีอยู่ในประมวลกฎหมายใดๆของประเทศไทย
อืม
มันมีแต่กฎหมายมีความผิดอันยอมความได้กับความผิดยอมความไม่ได้
อ่ะอย่างคดีคุณแตงโมคืออะไร
เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้
ยอมความไม่ได้
เออแต่เวลาสอนกันก็ชอบบอกอาญาแผ่นดินดูให้มันดุเดือดเข้มข้นแต่นักกฎหมายผมเรียนกฎหมายไม่เคยเจอคำว่าอาญาแผ่นดิน
อืม อืม
ในประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหรือประมวลกฎหมายที่เกี่ยวกับความผิดทางอาญาใดๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
คดีคุณแตงโมคือคดีอาญาที่ยอมความไม่ได้
นะครับ คดียอมความไม่ได้นะครับเราอาจจะเรียกเป็นไม่แผ่นดินแต่ต้องเข้าใจว่าเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
อ่า อืม
ทีนี้เมื่อมีการสอบสวน
ครับ
สอบสวนเสร็จสิ้น ตามวิทยามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบก็ส่งให้พนักงานอัยการ
ครับ
พนักงานอัยการก็สั่งสำนวนนะครับทีนี้ถ้าเราจะเอาพยานหลักฐานเข้าไปใหม่เนี่ยนะ
อืม อืม
พยานหลักฐานเข้าไปเพิ่มเติมหนึ่งร้องก่อนที่อัยการจะฟ้อง
อันนี้ฟ้องแล้ว
อ่า ร้องก่อนที่จะมีคำสั่งฟ้องเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นยุติ ใช่ไหมคำว่ายุติธรรมเนี่ยคือการกระทำนั้นต้องฟังเป็นยุติ
อ่า
นี่ถ้าเข้าใจความหมายภาษากฎหมายได้
อ่า
เพราะฉะนั้น พยานหลักฐานถ้าจะใช้ตัวนี้ต้องส่งมอบให้กับตำรวจ เพื่อตรวจสอบจะไปยื่นต่ออัยการสูงสุดแล้วให้อัยการสูงสุดรับเข้าไปผมบอกเลยอัยการสูงสุดไม่เสี่ยงหรอกครับ เพราะไม่มีใคร certify ว่า อันนี้ของแท้อันนี้ของจริง
เพราะว่าในชั้นของการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยุติไปแล้ว
รู้จืดไปแล้ว
ยุติในชั้นพนักงานอัยการก่อนส่งฟ้องศาลไปแล้วอย่างเงี้ย
คือพยานหลักฐานพวกนี้นะผมอยากฝากถึงคนที่เชี่ยวชาญเก่งทางอาญาทั้งหลายอย่างเรื่องกูธรเรื่องสิทธิ์สสโต้ง
ครับ
อย่าไปพูดกันหน้าสื่อเลยตอนนี้นะเอาไปให้ตำรวจสอบ นะครับ เราก็เคยนะอย่างของคุณอัจฉริยะนะเขาเคยออกมาเสนอความเห็น
ครับ
ผมเป็นอธิบดีคดีอาญาธนบุรีคดี ไอไอ
อ่าไอหีบเหล็กใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึงอ่าอีกคนนึงเดี๋ยว
ไอ้อะไรอ่ะ
อ่าจำชื่อไม่ได้น้องอะไรนะผู้หญิงอ่ะ ที่ไปเสียชีวิตในคอนโดอ่ะ
อ่า
อ๋อครับ
ไม่เป็นไรผมก็นึกไม่ออก
นึกชื่อไม่ออกผมนึกชื่อไม่ออก
ครับ เอางี้เอางี้คุณคุณอัจฉริยะยื่นได้ไหมเขาไปยื่นเรื่องกับอัยการสูงสุด
นั่นน่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปยื่นอัยการสูงสุดก็สั่งไม่ได้
ไม่ไม่คนอื่นต่อไม่ให้ใช่คุณไม่ใช่คุณอัจฉริยะเป็นใครก็ไม่ได้
คือคดีมันเดินไปจนจะจบอยู่แล้วมันอยู่ระหว่างการสืบพยานจำเลยนะเอาประเด็นข้อกฎหมายก่อนนะสืบพยานจำเลยอัยการจะไปแก้ฟ้องได้ยังไงถ้าแก้ฟ้องได้จำเลยหลงข้อต่อสู้ยกเลยทีนี้
อืม ครับ ก็เขาบอกให้อัยการสูงสุดสั่ง
อัยการสูงสุดไม่มีอำนาจจะไปสั่งอย่างนั้นไม่ใช่ว่าอัยการสูงสุดจะสั่งได้ทุกเรื่องนะ
หรือ
อย่าไปเข้าใจสิ
เพราะว่า
การจะสั่งต้องมีกฎหมายรองรับเช่นสั่งเรื่องยื่นศาลรัฐธรรมนูญอันนั้นมีแต่จะสั่งบอกนี่มันไม่ใช่นี่มันอันนี้การสอบสวนมันจบคำสั่งฟ้องมันจบเหลือแต่การพิจารณาคดีในศาล
พอไปชั้นศาลแล้ว
ไปชั้นศาลแล้ว
อยู่ๆอัยการสูงสุดจะไปบอกว่าอายุ
อ่า ไปยื่นเอาพยานหลักฐานนี้มาแล้วสั่งแก้ฟ้องผมถามว่าใครเป็นคนรับรองพยานหลักฐานนี้
อืม
แล้วถ้าไปถึงศาลศาลบอกพยานหลักฐานนี้ศาลไม่รับฟังใครรับผิดชอบ วันนี้เราถึงบอกต้องมีกระบวนการผ่านถ้าเสนออัยการก่อนที่จะสั่งฟ้องอัยการจะส่งอันนี้ไปให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อันนั้นถึงเข้าสู่ระบบ ให้การสอบสวนยุติ ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้ เดี๋ยวคดีนู้นก็ลื้อเดี๋ยวคดีนี้ก็ใส่เข้าไปใหม่มันก็ไม่ยุติใช่ไหมผมผมไม่ได้เถียงข้อเท็จจริงนะ
อ่า
ว่าเป็นอะไรแต่ว่าดูในระบบก่อนส่วนเรื่องของคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอว่าเอา
คืออันนี้ต่อคืออาจารย์บรมกำลังจะบอกว่าอาจารย์บรมไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดนะว่าฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุใบพัดไม่ใบพัดอะไรไงแต่กำลังจะบอกว่าในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
นะครับ เปล่า ไม่ ไม่เกี่ยว กระบวนการ ทำไม่ได้
ยื่นได้ไหมอาจารย์บอกเลยว่าทำไม่ได้
ทำไม่ได้ยื่นได้แต่อัยการสุดสั่งไม่ได้
ยื่นได้แต่ว่าอัยการสูงสุดสั่งไม่ได้
อ่าสั่งไม่ได้
อ่ะสมมุติถ้าไม่ใช่คุณอัจฉริยะหรือว่าใครต่อใครยื่นคุณแม่คุณแตงโมอ่ะผู้เสียหายโดยตรงยื่นได้ไหม
ก็ไม่ได้คุณแม่เป็นโจทก์ร่วมก็ควรจะเสนอพยานหลักฐาน
ตั้งแต่ชั้น
ที่มีการถกเถียงกันอยู่ว่าทำไมทนายของคุณแม่ถึงไม่นำเสนอพยานหลักฐานประเด็นมันอยู่ตรงนั้นที่เขาพูดถึงเขาพูดถึงคนคนนั้น
อืม อืม
เห็นไหม
คือถ้าจะเสนอต้องเสนอตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนหรือว่าชั้นอัยการก่อนส่งฟ้องศาล
ใช่ ใช่ ก่อนเพราะว่าอัยการจะฟ้องวันนี้ฟ้องประมาทแล้วพรุ่งนี้ไปฟ้องฆ่าวันนั้นฟ้องฆ่าแล้ววันนี้มาฟ้อง เขาทำให้จำเลยหลงข้อต่อสู้ไปดูวิทยามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบแปดวงเล็บห้า
อ่าแล้วถ้าเกิดคน
จำเลยต้องไม่หลงข้อต่อสู้
แล้วถ้าเกิดในคดีอะถ้าสมมุติทุกคดีเลยนะอาจารย์
ครับ
ถ้าเราไปเจอหลักฐานใหม่
ครับ
เราเราเราสามารถ
ส่งให้ตำรวจ
ทำยังไงได้อะ
ส่งให้ตำรวจอันนี้อันนี้ต้องบอกไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่
อ่า
อันนี้พยานหลักฐานที่เถียงกันมาตั้งแต่ต้น
อ่า
คุณอัจฉริยะบอกผมมีพยานหลักฐานเด็ด
อืม
เด็ดตั้งแต่ยื่นฟ้องให้คุณแม่ คำถามที่สองถ้าเราจะรักษาความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมต้องเอาหลักฐานนี้ไปให้พนักงานสอบสวนเห็นไหม ที่ผม
เขาบอกเคยเอาไปให้แล้วแต่พนักงานสอบสวนไม่ไม่เอามาอยู่ในสำนวน
ก็ต้องต้องไปว่ากล่าวชั้นสอบสวน เห็นไหม พนักงานสอบสวนไม่รอบคอบ
จะมายื่นจะมายื่นใหม่ระหว่างทางของศาลไม่ได้
ไม่ได้คือมันมีอีกทางนึงนะ แต่มันทำได้ไม่มากถ้าสมมุติไปยื่นต่อศาล
ครับ
ในกระบวนวิธีพิจารณาเนี่ยเมื่อศาลสืบพยานเสร็จแล้วถ้าศาลสงสัยเนี่ยศาลยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกสำนวนการสอบสวนของอัยการเนี่ยของศาลเนี่ยของตำรวจนะที่อยู่ในมืออัยการมาพิจารณาได้แต่ไม่ได้เขียนไปถึงว่าพิจารณาจากเรื่องที่คนอื่นเสนอขึ้นมา
อืม
ผมต้องบอกไม่งั้นมันไม่จบพอศาลชั้นต้นปุ๊บพอถึงศาลอุทธรณ์เนี่ยข้อเท็จจริงจบแค่ไหนก็ศาลฎีกาจะมีเฉพาะข้อกฎหมายแค่นั้นเอง
อืม
คือต้องเข้าใจกระบวนการมันไม่สามารถดำเนินการผมต้องบอกว่าวันนี้มีคดีที่ทุกคนรู้ท่านสันทนะรู้ท่าน อัจฉริยะรู้เรื่องที่ปราจีนบุรีอันนี้ต้องให้พนักงานสอบสวนและผมอยากบอกพนักงานเรียกมาสอบเป็นพยานให้หมด
อันนี้หมายถึงคดีสจโต้งนะ
เหมือนกันลักษณะเดียวกัน
แต่
คือถ้าเขารู้พยานหลักฐานในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยนะพยานหลักพยานบุคคลเนี่ยที่คนใดที่พนักงานสวนเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็เรียกมานี่หลักการก่อนตรงนี้ก่อนทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่รู้เรื่องเราก็เอาหลักฐานไปเสนอแต่ไม่ใช่เสนอแบบท่านสันทนะไปยืนตะโกนบอกผบตร
ครับ ครับ อ่า
ต้องไปบอกพนักงานสอบสวนเพราะว่าวันนี้เราเดินกันให้ถูกนะความยุติธรรมเกิดแน่นอนแต่พนักงานสวนก็บอกว่าถ้าเขาบอกว่ารู้ถ้ามีคนบอกว่ารู้รู้ก็เรียกเข้าไปแต่ว่าเรื่องนี้นะมันมีคนรู้เยอะมีเจอคราบเลือดถ้าจำไม่ได้สสเต้
อ่า
น้องเต้ของผม
อ่า แต่
ก็รู้ ถ้าอย่างนั้นตำรวจก็ต้องเรียก
อาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวหมอหมูมีอะไรจะถามอาจารย์ด้วยใช่ไหม พักครู่เดียวแต่ว่า
ครับผม
ถ้าสรุปนะขณะนี้อาจารย์ปรเมศบอกว่า ยื่นเรื่องกับอัยการสูงสุดยื่นได้
แต่ท่านไม่สั่งหรอก
แต่ แต่ท่านคงไม่สั่งหรอกเพราะว่ามันขั้นตอนมันไปแล้ว
ครับ
นะพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เปิดปากกับภาคภูมิ